สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะไปหาหน่อไม้นะคะ อืม ก็โปะครีม เข้าป่า คอลลาเจนก่อน จริงว่าจะทา day cream ถ้าไม่ได้ออกไปไหนก็จะทา day cream ตลับธรรมดาพอค่ะ อืม อืม ชุ่มชื่นนิดหน่อย ไม่ได้ดื่มคอลลาเจนไม่เป็นไรช่างมัน มาดื่มรอบดึก ดื่มเวลาไหนก็ได้เนาะ ก่อนออกกำลังกาย หลังออกกำลังกาย ก่อนกินข้าว สามสิบนาที หรือรอบดึกก่อนนอน ก็ได้หมดนะคะ มันก็จะช่วยทีละอย่าง เราก็จะทารองพื้น ไม่ใช่รองพื้นกันแดดนะคะ วันนี้เราดูท่าจะไปออกแดดนิดนึงก็ทากันแดดนิดนึงค่ะ หน้าเราก็ไม่ได้ขาวสวยใสนะคะ ก็ยังมีรอยจุดด่างดำรอยสิวนะคะทุกคน กระไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่จะมีรอยสิวมากกว่า โชคดีไม่ค่อยมีกระ อือหือปกติไม่ชอบทาค่ะกันแดด มันจะเหนอะหนะเนาะ อยู่บ้านจะไม่ทาค่ะ อืม เสร็จแล้วทาอะไรอ่ะ eye cream eye cream ก็ทานิดนึง ใกล้จะหมดละ ต้องหาเงินซื้อละ โปะไปเลย ไม่ต้องพิถีพิถัน ด้วยความเร่งรีบค่ะ ปกติจะไม่ออกจากบ้านตอนเช้าๆนะ คือรีบไปหาหน่อไม้จะได้เที่ยวได้ทั้งวันอันนี้ <laughs> เราจะเตรียมเสื้อไปเปลี่ยนเลยนะ ไม่ใช่อะไร นี่ก็ทาอะไรอ่ะ บีบีสักหน่อยนะคะ อืม เดี๋ยวมันจะไม่สวย ไม่ใช่ <laughs> ทาสักหน่อยค่ะ กันแสง กันหลายๆอัน กันหลายๆชั้นประมาณนั้น ยี่ห้อไหนก็ใช้ได้หมดนะคะ คนไม่เลือก <laughs> ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง นี่ คารมคมคาย นี่ก็พอ อันนี้มันจะบางเบานะ ยี่ห้อนี้ คือเราจะเอาแค่เบาๆนะคะ ไม่เอาเหนอะเกิน เดี๋ยวไปเจอแดด เดี๋ยวมันก็ลอกออก อืม มันก็ลอกออกนะคะ มันก็ไม่ได้สวยขึ้น อันนี้ฟิลเตอร์นี้ก็ไม่ค่อยจะเนียนเท่าไหร่หรอกนะคะ จะโชว์ผิว